มากที่ไม่ว่าจะเป็นน้องที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะครับที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้ได้มายืนอยู่บนเวทีของสามนอนะครับก็ต้องบอกว่า <laughs> ดีใจครับเชื่อไหมว่าการที่พี่ตีมามารับเชิญในวันนี้มาร่วมมาร่วมงานไหว้ครูในวันนี้พี่ตีถูกยกเลิกงานไปหนึ่งงาน จริงๆครับถูกยกเลิกงานไปหนึ่งงานเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ตีจะไปรับเชิญน้องน้องนุ่นแล้วก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตของทั้งสามนอเนี่ยในวันที่สาม แล้วแล้วผู้จัด ผู้จัดบอกว่าถ้าพี่ตีมาวันนี้แล้วอ่ะเขากลัวว่าวันนั้นจะมีผลกระทบกับงานของเขาผมก็เลยบอกว่า ไม่ได้ครับผมรับปากกับแม่ไปแล้วผมรับปากกับน้องไปแล้ว สำหรับผมผมมองว่าคนรักน้องยังไงก็ตามน้องอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสำหรับพี่ตีกับแค่หนึ่งงานแต่ได้มาหาพี่ๆน้องๆคนรักน้องในวันนี้มันคุ้มค่าที่สุดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงผมโดนยกเลิกงานจริงๆในวันที่สาม ธันวาที่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมได้รับปากแล้วผมเป็นคนไม่อยากผิดสัญญาแล้วก็ผมได้ลั่นวาจาออกไปแล้วผมก็เลยเลือกที่จะ มางานคุณแม่แล้วก็มางานน้องดีกว่านะครับ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันเอาไม่ดราม่าดีกว่าอันนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนะครับผมก็ขอบคุณนะครับฝากศิลปินแก่ๆคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ไว้ในหัวอกหัวใจพี่ๆน้องๆบ้านสามนอด้วยกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนะอาจารย์นะขอถอดพวงมาลัยก่อน เดี๋ยวนะครับอาจารย์ ขอฝากพวงมาลัยหน่อยได้ไหมฮะ ใส่ชุดนี้แล้วมันอึดอัด มีคนขอ มีคนมีคนตอนที่ผมบอกว่าผมจะมางานนี้เซ็กซี่ไปหน่อยไหม มีคนบอกว่า ยายหนูของเราก็ชอบเพลงนี้แล้วก็ยายหนูร้องไปแล้วเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นเป็นกามเทพไปแล้วตอนนี้ขอเป็นซาตานแล้วกัน แสดงว่ายายหนูชอบเพลงนี้ก็แสดงว่ามันมีอะไรความอยู่อยู่ในใจของยายหนูอยู่เหมือนกันแหละเพลงนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองฟังเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่งจากพี่ตีก็แล้วกันฮะ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที เธอเป็นได้แค่พี่สองของใคร ฉันไม่ ต้องการ ช่วยวิธีร้องหน่อยนะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่เสนออยากร้อง ที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างจะแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการจะต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไปเองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจรักเราดีตั้งแต่เริ่มนะ พิเศษให้กับยายตัวเล็กของเราแล้วกันนะ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน โอ้ ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการจะต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจ ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้ องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจก็ต้องผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว ขอซ้ำอีกสักทีได้ไหม ไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจ รักพี่มันผิดตั้งแต่เริ่ม แล้ว หยอกน้องครับหยอกน้องครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเวลา ส่งช่วงต่อให้กับทีมงานของ รุ่งฟ้าบารมีเอารุ่งฟ้ากฤษดาบารมีโชว์กันแล้วกันนะสวัสดีครับ